เ้ยมื้อนี้ได้เนี่ยมาต้อนอ่ะไปกันกินเด้อลูกหลานเด้อเอออ่ะนำกันเพราะวานนี้มีเอฟซีเพิ่นบอกเข้าใจเนาะว่าอันทางเจ้าสุ่มเจ้าไปหาพ่อแม่นะพ่อแม่ยังมีชีวิตบ่เพิ่นถามเพิ่นว่าพ่อแม่จะมีชีวิตอยู่เออก็เลยสิมาเว้าให้เอฟซีเพิ่นเข้าใจมื้อนี้เนาะคือพ่อแม่เพิ่นน่ะเสียไปเบิดแล้วแต่ว่าไปหาหมอเทียมเนาะหมอเทียมแล้วไปเออวิญญาณทักทายวิญญาณพ่่อแม เออแมนแมนแมนอธิบายโดยบแมนยังมีชีพน่ะดิฉันไปถ่ายทำอะไรมาด้วยด้วยพันขี้มากพันขี้มากมาบลูกล่ะเออเคยเห็นไม่คอยค่ะจะเห็นอะไรใจคอยเห็นในโทรศัพท์เห็นในโทรศัพท์พูดบนบ่ได้เห็นอะไรแ้วก็เห็นพ่อคอยพ่อคอยสุกรลดพ่อคอยกินไม่ข้าวพ่อคอยบอกว่าพ่อคอยบอกว่านั่น เป็นมาข่าวมาได้เวทแล้วมันเป็นมาข่าว็นไปชิเก็บเอาเงินเ่าฮ่าเป็นมาข่าวชิเก็บเอาแต่เงินมาเนาะอ่ะน้องพี่น้องตอนนี้กับมหัศจรรย์ตระกูลหัศัรรย์มาสองน้องลินดากัญญากคนไปดองเนาะกับนี่แหละพี่น้องไรเมื่อวานนี่เนาะทาง บ้าน้อยเข่ามาพี่น้องเลยจะบ้าน้อยก็วอาว่าไปหาพ่อหาแม่พี่น้องแต่เอฟซีเพิ่นบอกเข่าใจเนาะเพิ่นคิดว่าพ่อแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะอ่าทางเอฟซีเพิ่นว่าเอ้าในใช่ว่าพ่อแม่เสียเบิดแล้วโอ้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อแบบว่าไปอ่าไปหาหมอพบหมอเทียมเนาะพี่น้องไปหาหมอเทียมแหละไปยังบ้าน้อยเอิ้นบ่เป็นว่าบ่เป็นแบบไปหาสูตรควันแล้วก็แมือก็เข่าซิงล่างนะประมาณนี้พี่น้องบ่ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะก็เดี๋่วหมอเทียม สื่อสารกับพ่อแม่ทางน้องลินดากันย่าเพิ่อนน้องเป็นน้องเนาะแต่บ้านนี้ทางพ่อแม่เพิ่นกับเขามาซิงร่างทางหมอเทียมเพิ่นกับมาอัน <c oughs> มาเว่ามาคิดหอดจิตเทิงทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่น,นเนาะแล้วก็มาขอบบุญขอบใจทางเอฟซีผู้ใหญ่จะดีแหละทีมงานวุฒิสุกูสุสคนที่มาเหยีดเฮื่อเหยียซานให้ทางน้องๆเพิ่นนั่นแหละประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะจ <c oughs> ะเลยมาอธิบายให้เอฟซีให้เพิ่นเข้าใจเติมว่าสัญชาตเนาะเออย่าเอฟซีเพิ่นเข้าใจผิดคือเมื่อวานนี้น้องบ่่นอออยไปาคมเมนต์เพิ่่นกวา เอาในใจว่าพอ่อแม่เสียเบอรแล้วตายเบอรแล้วออาคือว่ายัางอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือบอน้อยจะบอกเลยว่าอันเพิ่นเสียไปเบิดแล้วพอ่อแม่เพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นไปหาหมอเทียมไปสื่อสารกับพอ่อแม่เพิ่อนอยู่ว่าสั่นช้าพี่น้องเนาะเออน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยกะมาฮอตจัดเติมแล้วพี่น,อน้อนเงเนาะ,นนะทางน้องเพิ่นก็นจักไปทางใดโอ้อยู่พี่บอ่อบาพักันเข้าห้องน้าจะบ,บายดีจะบ,บายดีโอ้พยักคือว่าพักลิ้นตากแหลนลูกละเขียนยังอ่ะนะ ว้ายไปเขียนอยู่ปพื่อตัวมาเขียนอย่าแดดอันนี้มามามากำลัมอยู่ไว้ไว้ไว้าเร็วมเร็วพี่พี่มานั่งโยมพี่ลูกะมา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 นั่งโยมพี่โอ้ยมื่อนี้ได้มื่อนี้ได้แนวมามาต้อนเด้อมื่อนี้เด้อเบิงมื่อได้มื่อนี้ได้แนวมาต้อนอ่ะไปกินเด้อลูกะเด้อเอออนิ่มกันซิบังดูขนมนิ่มเป็นอะไรซิบังชิบังโอเคชิบังว่านี่คู่ปะเด้มาบ่ วันททิี่ววันเสาร์ที่วันี่เนาะหรืมวันทิ่เออวันทิ่มือนี่มื่อมื่อวันศุกร์นะมาบอกมื่อวันศุกร์นะมาบอกบุตรมาเนาะเอองผลถามพี่อะโอเคโอเคโอเคอืมือวานนี้มี FC เพิ่นบอกเข้าใจเนาะว่าอันทางเจ้าสุนเจ้าไปหาพ่อแม่นะพ่อแม่ยังมีชีวิตบ่เพิ่นถามเพิ่นว่าพ่อแม่จะมีชีวิตอยู่เออ ก็เลยสิมาบอกให้เอพิ่นเข้าใจมื้อนี้เนาะคือพ่อแม่เพิ่นน่ะเสียไปเบิดแล้วแต่ว่าไปหาหมอเทียมเนาะหมอเทียมแล้วไปทาายวิญญณเออวิญญาณทักทายวิญญาณพ่อแม่เข้าล่างซื่อๆเออแม่นๆๆอธิบายโดยแมนยังมีสีเพิ่นคือเพิ่นบ่เข้าใจเออเพีมาเคยฮู้เออบางคนเพิ่นบ่ฮู้บ่ได้เคยไปแม่นๆมื้อหน้าดิฉันไปถ่ายทําให้เพิ่นโด้วยด้วนขี้ม้นขี้มามาบ่ลูกล่ะเออขี้มามาหาอันน้องลินดากัญญา เป็นวากเล็กอ่ะสัตว์สีขาสัตว์สีขาเป็นอยังนี้บ่ไหนเราสัตว์งัวบอกเลยงัวเลยงัวมีสี่ขาอ่าหมาก็สี่ขาเนาะเออหมาก็สี่ขาแต่ว่าไก่มีสองขาเนาะไก่สี่ขาบอแมนแนวเลยบอแมนแนลแช่ยู่บ่สโอแช่ยู่บอสหลักโอเคแซ่หมาฟังกันชิลล์ล ขนมหวานอะไรกินบ่ได้ขนมนี่กินได้อยู่ขนมช็อกโกแลตอะไรกินบ่ได้ไอซ์ซันมะกลอกอีกมือแร่ปฏิเสิไปหาพ่อหาแม่อีกบะฮู้ามีโอกาสกันได้มีโอกาสก่อนเนาะโอเคตอนนี้ก็มือแด่มันลมมันแดดละบ่ไปมือแด่มันสงัดบละอย่างไปมันอากาศดีๆีอย่างไปเขาไปแล้วมันแดดได้ตาคอยสีไปตาเจ้าคอยสิไปบ่มือแร่ซุน้ามื่อวานมื่ออื่นมื่ออื่น เอาสิไปไว้แทะหากรมาเออมืออมือมือหนึ่งมันมีลายมือหือมือหือไปเลยเอาเลยมาเลยปกเออมือหือวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันจันทร์มืออื่นผู้ที่สร้างมาเห็ดเฮือนมืออื่นเนี่ยอ้มือแรงมืออื่นมืออื่นไปลองเลยปว่าสร้างเป็นลายงานหับไปลองเลยคนไปเห็ดงะอันเฮือนอยู่บ้านป่งพวกนั้นสองหลังไปดูอ่าชิเล่วมืออื่นไปดูชิมาปวดใจรอไปลองเลย ตอนนี้ก็ห้องน้ำมันเป็นที่เรียบ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ดองเนาะเออจะนั่งกับศิษย์าไปอัปเดตเพื่อนน้องนะน้องไข่ทองเพิ่นโอ้เสียงตู้เพิ่นดังอะไรพี่น้องเนาะดังฮอนมอห์ดังไงวะเออไอเนยอันนั้นเซอร์กระโปรงให้คอยคอยสีพามาให้นายเบิร์แล้วนั้นบ่ เออซื้อกระโปรงแล้วพอดแล้วบ่สเออกระโปรงเนาะอยากได้เมื่อกี้นี้จะไปเก็บผักเก็บกระโปรงเออซื้อกระโปรงมาตุ้งย่าอยากได้เอาอยากได้จะอยากได้มาสักกระโปงบูบูตัวบูตัวนี้เลยเนาะเอาแดดแล้วพี่ย้ำมาพี่ย้ำมาย้ำมาแดดแล้วแดดแล้วไงมาไงมาแดดแล้วนะช่างมังกรหรอก พนัลูกล่ะแห่งนีกระชันอีกแล้วเหนื่ยยัรสั่นแห้งบปมันก็หลอกแตกเลยกระนแห้งไรแห้งะแนตะบอเป็นขนมหวานเป็นขนมหวานแล้วนเก็บไอนั่นเก็บี้สีเก็บขี้ซีนะใช่ไม่ใช่ขี้ซีบดูมาจไปเก็บนะใช่ในใชนบอลนะจเก็บ นี่แช่บอดได้พวกได้เท่านี้โอ้ไปหาเก็บขีดซีบ้างดูแหละเลยจังโอ้อันนี้เขาก็เอาบ่ขี่มันนี่ขี่มันตกลงเขาก็เอาบ่เนี่ยอ่ะห<ด>้าสิบอางบที่มันก็นเป็นขีดซีคือกันขีดขายห้าสิบสักนี่ห้าสิบปลาตัวมีคนซือ้อกขสิขายอยู่เนาะยันมันมีคนซื้อจะเก็บโฮมไว้เด้อไว้ขายเด้อบ่มันตกก็จะกับหาเก็บโฮมไว้ไล่เถื่อนไล่น่อยนี่ก็เป็นไล่ได้ลูกใครซก

ขับไปขึ้นพวกใหญ่ๆลำบ่ได้เลยขึ้นหลายคนยังว่าใครเนี้ยเบิ่งกันขึ้นคนเดียวน่ะอันตรายเนี้ยโต๊ะมือพยินต้องมายังกันอ่ะเขาเปแนนั่นอ่ะนะอ่ะคือมีอะไรขนมขนมขนมเขาเป็นเม็ดเลยดิทิพที่ที่จักมันยังกันอ่ะจับยังอย่ามนดีด้วยจบูดหนึ่งบ้าในเพื่อนหมดขึ้นใหญ่ไวแต่ว่า พยายามจะลบตายเลยครสุดนาสุดนาแต่ว่ามีโอกาสก็สิไปสิเบิ่งพ่อของผมไปไปไปสิไปเบิ่งลองเบิ่งเป็นใดๆสิไปอันไอเอสซีเบิ่งนำกันว่าเป็นใดๆเนาะเอสซีบุเข้่อยเอสซีบ่เข้าใจเพิ่นคิดว่าอันพ่อแม่เจ้ายังได้เมื่อวานเนี่ยเอ้าเพิ่นว่าคือพ่อแม่เสียแล้วพคน่ะคือไปหาพ่อแม่พิดว่า ไปหาวิญญานไปหาวิญญานประมาณนี้พี่้องใครเลาเมื่อกี้นีหานักุได้บุู้ปุดได้บุ้บุกข้าที่าันสองไอล่ากีฮู้หนึ่งส่ปลาไรเนแม่เพิ่นจับมือไอ๋อแม่แม่เพิ่นจับมือดยจับมือ เราเราออกได้กับอัน้องกัญญาเราเราอะเราไปเห็ดบุญให้ได้เลยเราอะอ๋อแลนนี้ไม่ได้ไปบุญไม่ได้ไปเห็ดไะไจากเชียวยังไปตักบาตรเออเราไม่เขานำเขาวต้มเราไม่เงินอนไม่แค่เลยไม่ได้ไปอ๋ออ๋ออ๋อเหตุเยูเซ่เดี๋อยูเซ่บุญอยู่ในวัดนี่ก็ได้บ่เออวัดในจุดชมนี่ก็ได้พี่น้องลงไปเฮ็ดบุญในเพิ่นอยู่ในในในวัดก็ได้บ่ไปฮอดปุนก็ได้ มิโตะไปซื้อสานจะซื้อไปว่าเอากระเพื่อนู่ซื้ออยูุ่่นเนาะแต่ว่าใครจะเห็ดบุญก็เห็ดอยู่วัดจะได้โอเคบันเมื่อไหนจะลงไปเห็ดบุญนำเพิ่นนำเพิ่นไอ้ไอ้คือไทยห่อฮะาย้ไทยตัวห่อเห็ดเหตุอะไรก็ไายตั่วอะไว่าชจั่วเห็ดอะไรจั่วฮะจั่วเทศเออเบิ่งจั่วเทศบอเออเบิ่งเบิ้งนายหะยกจะยกเงืไหไหไห ดักเอิญเลยม่เอิญกินเด้อกินข้าวอืมเออเพิ่์กินข้าวเออไปแงองลมาเออให้บอกเพิ่นบอกเพิ่นกินข้าวเด้อข่าเด้อพอเด้อแม่เด้อ็บเอามะนาวฮะมะนาวในวัดเอามะนาวในวัดมีมะนาวหมะนาวใญ่มะนาวใ่โมเมนต์มักสมอวบนี่มันน เอ่อไงเอสมู้ไงบ่เป็นมาเนาเลยลูกบานาสัมปตินนี่บางไงมางนาเมื่อกี้งานาน่อยหน่อยางนาสีกับมีสัมกเกียงจาไงเน่ยแ้วบานหวานวานบอกจัดบา่าเปรี้ยวจัดจะรู้ไม่ได้ปี่เได้่าหน่อยปี้เหอได้ผสมเนาะบ่ปี้เวอหวานเอ้าม้ามาเฮ้ยมาเป็นนั่นน่ะคือมาแท้นะ อันนั้นเพิ่มมากอันนั้นกินกินอันนั้นกินเป็ดเขาเขาก็มัดเอาไว้เออมันไปกินเป็ดเขาละมัดดหูดังเอาไว้เนาะเลยมัดปากไว้เนี่ยเออแน่แล้วไปหากินเป็ดเขาเนาะถึงมัดปากแล้วก็ไปได้ปลาตัวบุตรบุกินคนน้ำเนาะตัวกินคนได้ถึงคุกเลยเนาะเอาไปขังคุกเลยขาเลยขาเลยเปล่ปลาตัว บิดไงอะไรไงมีทองย่างไงบุลุกเก็บขยะเดี๋ยวลุกเด้อบ่บ่ทิมไปจะขี้ด้วลุกละเก็บเก็บเก็บจะซิมโอ้ไปเลยไปเบุลุกเลยไปเมืองไปเมืองบุลุกเลยเก็บขยะวะเนี่ยไอ้หน่อคอยตีไฮเบิร์กไฮเบิร์กเล็กไหลเล็กไหลเอามันไหลออกมาห่อยออกมาคือเล็กไหลกันนะ ขาอรในกระป๋องค่าเก็บสักกระสอบระเป๋าลูกพาไปกินขนมหลือปกินบอร์ที่ไหยมันหกเลยเอาไปจูดอยากกินโรดกินโรดอ้าวือบกินเป็ดอ้าวยังมาใกล้กันยังในบนี้ทำไปดูกรละเป็ดแกดก็เลยชนะไปยะ ปางไว้ปังไว้อ้าวบูทิมเลยลูกปางไหว้ปางไว้ปูเก็บปูเก็บเก็บมาเก็บมาบูทิมตัวทีบเด้อพอแล้วเด้อตัวที่อยากก็กินอีกพขอเงยเงี้ิ้มนะป๊อเได้นางก็เป่งกินเลยอยากเลยแหน่ยเก็บจะตรงไหนแล้วบ๊อบถึงอยากเออเก็บไปสองอย่างนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เก็บไปสองอย่าง กินละจำไว้เด้อามเออกินละจำไว้หามดพกมันจะปหเรื่องพินั่นไ่ได้อะะไรฮนได้นะอันนั้นพ่นอันนั้นเออเอ่เพ่นพ่นอันั้นออดงกันัอตแ้งนะเคยเห็นไหมคอยะเคยเห็นไหมโทรัพ์ เห็นแะ้วทรัมาร์ชผ <het war> <Jesus S 1> ู้คนบ่เออเห็นไรแล้วก็เห็นพ่อคอยพ่อคอยซุกรถเซุกรถเอยซุกรถบนอุยวัดมาตะแคงมาตะแคงแล้วก็พ่อคอยอ่ะพันกิบหนีป้านอันนั้นเินไล่พันกิบข้าวถิ่นคอยก็คิดว่าป้านวัดอันนั้นมีเงินไล่ใครใครบ้างใครว้า เขาใครอยากเป็นใครอยากเป็นอันนั่นจู๊ใครอยากเป็นแม่ค้าพอใครบอกว่าพอใครบอกว่านั่นเป็นแม่ค้ามาได้เวทแลี้ยวมันเป็นแม่ค้าสกิ๊บเอาเงินฮ่าฮ่าไม่เป็นแม่ค้าสก็บเอาแต่เงินมาดิเนองโดยไม่อยากกวาดกาดวักแล้วก็เก็บเอาเงินนั่เป็นอยู่ไส้เวทแม่ค้าอยู่ไส ดูว่าจะแคแแ่เราเคยบอกว่าวัดแรกพอเพราะ<ด>ว่าวาเป็นวัดเราเคยได้ขนมมาที่วัดเต็มกระสอบอออนนแล้วก็มาม่าแล้วก็กินคอยกินกินจนนั่นนั่นอกอินจนตื่นตืออ่นมีนะไปลากอะไรกันก็มีแหละเคยกิน

นอนบน่งอีอันเลือกพักพักเลยรไออดับมสองได้เลยค่ะไปิังพักบ่จะไดมันเป็นหัวลงบ่เป็นหัวลงอ้ให,ห่เลยมันใหญ่เลยมันเป็นหัวลงมันเป็นหัวลงใชตอนนี้มันนอนแล้วอ๋อแดดซ่ํา บ่อเขาเบิ้งก็อย่ามันแดดเบิ้งอยู่ข้างนอกก็พอแหละบ่อเขาเบิ้งก็อย่ามันแดดมันแดดโอ้ใบบกแตงคือเป็นนั่นน่ะลูกมันเป็นได้ได้คือนอนแล้วนะฮันฮะโอ้ฮะโซนนี้บอเออมันคือนอนอะไรเงี้ยนั่นใส่ร้ายเลยเด้อใส่ร้ายแล้วมันนอนแะไรเงี้ยอยู่ค่ะปุ่น เออใส่หไล้ไล้เช็ดเออใส่หลายพูดบ่จักพ่อบ่ใส่มันกระยามันตายอ๋อโกบสิด้าบ่นะลูกเออบงอันนี้ไว้นี่นี่พักบงไว้งามแล้วงามแล้วเออจะมาจะใช่นี่มันเกิดนี่เองมันบ่กมัได้เป็นไปเอาไปห้าข้อเออมันยันลุกขึ้นลุกยันลุกขึ้น ทังไว้เลยมันสิตายเดี๋ยทันตายมันสิเกิดมาใหม่มาห่างมันมีอยู่บ่เลยบ่มีอ้าวมันก็ตายตัวห่างมันบ่มีเช็ดป่ะเพ็ญมีมีบ่เรือเราเดืออันมีเออพี่ไปปลูกอยู่บนเดดเดะแต่มันห่มพวกนี้ยอ้นน่อยอ่าเป็นโรคมันคือไม่ยังบาดนี้คือโรคขืนมาตายนันตายพ่อพ่อตัวนี้มันยังบ่ตายเห็นบ่ป่งเนี้ยอ่ะเดี๋ยดีดีดีอ้นน้อยไอติมไอติม โอ้กินโลดเสจาใจกูเดียวกินเลยกินเลยนั่นเศร้าไข่ไวไวสิพาไปกินไอติมเด้อเขาไปกินไปกินไปกินไอติมเลศร้าไวไวเศร้าไอไวไวสิพาเขาจังไหนเขาเห็ดจีฟี่แล้วนี่เซเว่นนี่จะไหนเสร็จอย่าไปเลยเื็ดมันลูกมันงใช่ฮะมันงใช่ฮะ นั่นแหละเดี๋ยวเจ้าหนเพื่นเห็นเซเว่นนี่จ้น่อยนี่เซเว่นจะแล้วแหละอดใจรออดใจรอไปอยากไปเซเว่นเดี๋ไปเซเว่นนั่นเซเว่นยังบอกแล้วอ่อยมนี่จ้าหน้าเพื่อนนี่เพื่อนกำลังทมดินอยู่ในในต้นนาจุดสูงเลยมาแล้วก็ไปครับไปกินอันนั้นเลยกินใครที่ไปใคไปกินอยู่ไทยไปกินอยู่ไทยใครสิพาไปปั๊ดนี่โบขอยบริพาไปได้ขอยกับโบจักคือกันนี่กับโบจักทางไปก็ได้ใจกันได้ขอโบจักทางไปไทยจะหูจักโบพาไปนะแม่ เคยคุยจักเคยไปแล้วเคยเออเอาทำมือหนามือหนาพากไปเนี่ยเนี่ยอันตะเกินธรรมดาสบายดีสบายดีตะลุอะไรเช็ดบ่านเนี่ยจูอ้วนอะไรสบายดีจูอ้วน้อยจูอ้วน้อยนั่นแหละซิกอันบวชบุถึงมือเป็นปฏิเสธละย่างไก่ึ้นเฮ้ยยังรู้แพสปอร์ตให้ย่าไม่เพิ่นตันโอ้ผุ้ริตางมังหนัดเลย นี่โอ้ยไงเราเริ่มไงลรวกาเฉลกินกับเราอย่าอย่บ่บ่ลูกบ่ลกไดเก็บใบตองออกเก็บใบตองออกนี่มันปกใบตองออบม่นอยบ้าโมเนต์โมเนนี้นเก็บใบตองใบแห้งเนีตายเนี่เออใบตองนียังใบตองใบไม่ใบไม่ใบอไม่มันหล่นลงมาอันนี้นีเข่าก็ยังมันมันตัวเลิกเา่อยกรเกเบตาเก็บอันนี้มันปกแล้วมันตายได้พักตายได้มันตกใ่ ไอ้น่อบัมักีกอด่่มักีใช่ักีอ้นี่บ่นี่น้องน่น้อยกามีเด็เด็ตีหน่ยกามีนี่นีไอ้ลกมาเหงน่ะลกมายังเอ้่อยลกมาเหงนั่นต้นบักซรีได้บลกมาเหี้ยงอ่นมนบอกแมนบอกเมนโอ้ยตายตายได้บ่ได้บ่ได้เจ้านี่

ต้นนั่นต้นบกแตงบ่ตุ่มโอเคบ่เงาลูกบักขี้ซี่มันร้องจะบอกอ๋อต้นเสียงเพลงดังอะไรเอาแล้วบ้านไหครัวหกกรัวพ่อบุรุษมันใครบ้านไหนเราโอ้เสด็จปิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้พูกเพราะว่าเสียงเพลงดังแหงเนาะเมื่อหน้าถ้าเพอดปิดคลิปไปเที่ยวไหน เจอกันอีพีหละพี่น้องเลยกระชิเขาไปหาทถ้าปวดปวดเลาจะน้อยโอเคฮะอะไรเออนี่บออย่าไปลกได้พักบัวอ่ะโอเคนะพี่น้องพบเจอกันอีพีหน้าสไรอ์อีพีนี้ขอกล่าวครัว่าสบายดีสบายดีอ่ะพี่น้องไปก่อนบานเองมีลิขสิทธิ์คลิปนี้